ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเวลานี้นะคะที่เราเองก็ได้ฟังคำพยานชีวิตของคุณซอยนะคะและวันนี้สิ่งที่พิเศษก็คืออะไรคะเราได้ฟังคำพยานชีวิตของครอบครัวของคุณนิดนะคะก็ คุณนิดนะคะน้ำก็รู้จักกันมาได้ประมาณปีนี้เข้าปีที่4นะคะก็คือเรารู้จักกันมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นครอบครัวหนึ่งที่น้ำรู้สึกว่า โอ้เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ หลายๆคนอาจจะหลายๆคนนะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะคะอาจจะมีความคิดแล้วก็มีมุมมองว่าเมื่อเรามาทำงานต่างประเทศหรือว่าคนที่แต่งงานกับคนต่างชาติหรือว่า คนที่ไม่ได้เป็นชาติเดียวกันเนี่ยเขาคนน่าจะมีเงินเขาคนน่าจะสบายเขาก็จะมีความคิดแบบนี้นะคะในมุมมองของคนที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยน้ำเชื่อเลยนะคะว่าสำหรับแต่ละคนก็มีมุมมองว่าคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็รวยหรือว่าได้แฟนต่างชาติแล้วก็คนน่าจะสบายนี่คือทุกคนจะมีความคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ สำหรับเราได้เห็นคำพยานชีวิตของคุณนิดแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เลยว่าเฮ้ยแต่งงานกับคนต่างชาติแล้วเนี่ยสบายนะหรือว่าเราเนี่ยมีเงินนะใช่ไหมคะแต่ว่าเราเองก็ต้องมีความดิ้นรนมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนชาตินี้หรือว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศหรือว่าเราไม่ได้เป็นเชื้อชาติเรามาจากต่างถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามาจากต่างถิ่นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็คือว่าเราต้องมีการพัฒนาตัวเองแล้วก็มีการปรับตัวอย่างมากนะทั้งเรื่องวัฒนธรรมทั้งเรื่องการพูดการกินแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าเมื่อเรามาอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยมันมีความยากลำบากกับเรามากๆนะ สำหรับเราเองถ้าเราไม่ปรับตัวให้เข้ากับ วัฒนธรรมที่นั่นนะคะตัวเราเองที่จะมีปัญหาหรือว่าตัวเราเองที่จะรู้สึกว่าไม่มีสันติสุขในการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็เราได้เห็นแล้วน้ำก็ เนาะ มันน้ำตาไหลอะค่ะเพราะว่าเรารู้ว่า เขาทำอะไรมาเยอะจริงๆด้วยกำลังของเขาตอนที่เขาไม่มีพระเจ้านะคะน้ำบอกได้เลยว่า เขาเนี่ยคือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังของเขาเขาคิดว่า คือเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว ที่ต้องหาเลี้ยง ครอบครัว เพราะว่าสามีก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็ลูกก็กำลังเรียนหนังสืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนิดเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เขาจะเป็นคนที่หาเงินแล้วก็ออกไปทำงานนอกบ้านแล้วก็กว่าจะกลับมานะคะก็ประมาณเวลา บางทีก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็จะมีอย่างนี้บ้างแล้วก็ตอนเช้าก็ออกตั้งแต่ตี 3 ตี 4เพื่อที่ว่าจะไปทำสวนใช่ไหมคะแต่ว่า หลังจากที่คุณนิดเองก็ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็ได้เข้าใจในเรื่องการเงินมากขึ้นนะคะ คุณนิดเองก็ทำให้ ตัวของเขาเองเนี่ยมีความวางใจกับพระเจ้าในเรื่องการเงินได้มากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เขาไม่ได้มีมุมมองที่ชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยนะก็คือคุณนิดเองก็บริหารด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็จัดการกับเรื่องการเงินเนี่ยด้วยตัวของเขาเอง แต่เงินที่เขาหามาได้ปีละ 35 ถึง 40 ล้านเนี่ยเขาก็บอกอย่างชัดเจนว่าไม่มีเงินเก็บ เพราะว่าเขาเองก็ไม่มีคือเขาจัดการการเงินด้วยตัวของเขาเอง ถามว่าได้หาเงินได้เยอะไหม ผู้หญิงคนเดียวนะคะทำงานแค่ 6 เดือน หาเงินได้ประมาณ 35-40 ล้าน ถือว่าได้เยอะนะคะ ได้เยอะมากๆนะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณนี้ก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เหลืออะไรเลย สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องเขากำลังรักครอบครัว สิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยรักลูก เพราะว่าเขาอยากให้ลูกเนี่ยสบาย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเขาเริ่มมองกลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่า ลูกของเขาก็เริ่มไม่ค่อย เข้าใกล้กับเขา แล้วก็เขาก็ไม่ได้ใช้เวลากับลูก เพราะฉะนั้นความรักที่ระหว่างลูกกับแม่เนี่ยมันเริ่มห่างหายมากขึ้น นั่นคือเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณนี้เองก็มีจุดเปลี่ยน แล้วก็เริ่มหามามองมากขึ้น เมื่อได้เข้าใจถึงความรักของพระเจ้ามากขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับคำพยานชีวิตของคุณนิด สิ่งที่นำรู้สึกว่าได้ยินแล้วก็ เป็นคำหนุนใจให้กับน้ำได้จริงๆมากๆก็คือ เมื่อเราเริ่มต้นด้วยตัวของเราเอง มันดูสวยงาม แล้วก็มันดูเหมือนไปได้ดีทุกอย่าง แต่ปลายทางของมันก็คือล้มเหลวอยู่เสมอ เมื่อเราเริ่มด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราโฟกัสที่ตัวของเราเอง หรือว่าเราพยายามทำด้วยตัวของเราเองเนี่ย สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันดูเหมือนมีความ มั่นคงหรือว่าเกิดผล แต่สุดท้ายแล้วก็คือล้มเหลวอยู่ดี ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราทำด้วยตัวของเราเอง เพราะพระเจ้าก็บอกกับเราอย่างชัดเจนนะคะว่า มนุษย์มีกำลังที่จำกัด เรามีความขีดจำกัดในตัวเราเอง เมื่อเราพยายามทำด้วยตัวของเราเองเนี่ย เราก็จะทำสิ่งที่ประสบความสำเร็จถาวรนิรันดร์เนี่ยไม่มีแน่นอน แต่ว่าเมื่อเราให้พระเจ้านะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา และให้พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้นำในชีวิตของเรา และเราเริ่มกับพระเจ้าจะไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็ก้าวหน้า แล้วก็เกิดผล แล้วก็ถาวรนิรันดร์ เมื่อเราเริ่มกับพระเจ้า เมื่อเราอยู่กับพระเจ้า เมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเจ้านะคะ ไม่มีอะไรที่คำว่าล้มเหลว ไม่มีอะไรคำว่า ไม่เป็นประโยชน์ ไม่มีอะไรคำว่าไม่มั่นคง เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความมั่นคง เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความนิรันดร์กาล เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งชีวิต เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรัก เพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความประสบความสำเร็จ เพราะพระเจ้ามีแต่ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่เดินไปกับพระเจ้า ใช้เวลากับพระเจ้า แล้วก็ใช้ชีวิตกับพระเจ้าในทุกๆวัน ชีวิตของเขานะคะมีแต่ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนแน่นอนนะคะ โอเคงั้นเราจะมาอ่านพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันนะคะ เมื่อน้ำ ได้อ่านพระคำของพระเจ้าตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่กลับมามองตัวเองเหมือนกันจริงๆนะคะ ในสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 28 นะคะ น้ำก็อยากให้พี่น้องแต่ละคนนะคะ ลองถามตัวเราเองสิคะว่า เราเนี่ย เอาอะไรเป็นสิ่งที่ตั้งในชีวิตของเรา เราเอาอะไรเป็นสิ่งที่ตั้ง แล้วเราเนี่ยมีความวางใจในเรื่องไหนนะคะ โอเค เมื่อเราเจอแล้วนะคะ ในสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 28 นะคะ เมื่อเราเจอแล้วเรามาอ่านด้วยกันนะคะ 3 4 คนที่วางใจในความมั่งคั่งจะล้มละลาย แต่คนชอบธรรมจะรุ่งเรืองอย่างใบไม้เขียว เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่วางใจในความมั่งคั่ง จะล้มละลาย แต่คนชอบธรรมจะรุ่งเรืองอย่างใบไม้เขียว ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ใครที่มาทำงานที่เกาหลีเนี่ยน้ำบอกได้เลยว่าเราทุกคนมาทำงานในเกาหลี เป้าหมายที่เรามาทำงานก็คือ เงินแน่นอนอยู่แล้ว เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเราไม่ชอบเงิน เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเรามาเกาหลีเนี่ยไม่ใช่เพราะเงิน เราปฏิเสธตัวเองไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำเองนะคะก็มาเกาหลี ก็มาเพราะว่าน้ำเองก็อยากจะมีเงินเก็บ แล้วก็อยากจะเป็นทุนให้กับตัวเองในการที่สร้างบ้านซื้อรถใช่ไหมคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่น้ำเองก็ตัดสินใจมา งั้นเมื่อไหร่ก็ตามชีวิตของเรานะคะ เราเนี่ยวางชีวิตของเราไว้กับเงิน เราให้เงินเป็นข้างหน้าในชีวิตของเรา พระคำของพระเจ้าก็บอกว่าเราจะล้มละลาย ทำไมถึงพระเจ้าถึงพูดคำนี้ สังเกตสิคะ วันนี้คุณรวยได้พรุ่งนี้คุณก็จนได้ เมื่อไหร่ก็ตามเราตั้งชีวิตของเราไว้กับเงินในจำนวนเงินนะคะ เมื่อเงินหมด ชีวิตของเราก็ไม่เหลือ ถ้าเราวางชีวิตของเราไว้กับเงินหรือว่าความมั่งคั่งในทรัพย์สินของเราในการเงินของเราที่มีอยู่ในบัญชี แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราวางพระเจ้าไว้ในชีวิตของเรา เราตั้งพระเจ้าไว้ข้างหน้าของเรา ต่อให้เงินวันนี้มีเยอะแล้วพรุ่งนี้ไม่เหลืออะไรเลยชีวิตของเราก็ไม่มีคำว่าล้มละลายเพราะพระเจ้าบอกว่ายังไงคะแต่คนชอบธรรมจะ รุ่งเรืองอย่างใบไม้เขียวสดอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่พระเจ้ารับรองไว้เพราะ พระเจ้าไม่เคยล้มเหลว ต่อให้ระบบเศรษฐกิจในโลกนี้อาจจะล้มเหลว ต่อให้ระบบเงินในโลกนี้นะคะอาจจะมีเงินเฟ้ออาจจะมีเงินเฟ้ออาจจะมีเงิน อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ล้มเหลวได้ แต่พระเจ้าไม่เคยล้มเหลวเพราะฉะนั้นชีวิตของใครที่วางไว้กับพระเจ้านะคะจะไม่มีคำว่าล้มละลายเขามีความมั่งคั่งอยู่ในหัวใจของเขาก็คือมีสันติสุขได้แม้ในขณะที่ไม่มีเงินสักบาทในบัญชีของเขา เพราะความมั่งคั่งของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินในบัญชี แต่ขึ้นอยู่กับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเราว่าเรามีสันติสุขมากน้อยขนาดไหน ความมั่งคั่งของคริสเตียนเราไม่ได้วัดจากจำนวนเงินในบัญชีแต่ความมั่งคั่งของคริสเตียนวัดจากความสันติสุขของเราที่มีในชีวิตประจำวัน นี่คือความมั่งคั่งพระเจ้าทำไมถึงบอกว่าคริสเตียนมีความมั่งคั่งคริสเตียนมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการในชีวิตประจำวัน เพราะว่าคริสเตียนมีอะไรคะ คริสเตียนมีความรัก คริสเตียนมีความเมตตาคริสเตียนมีการให้อภัยกันคริสเตียนมีการที่มีความดีก็คือทำความดีอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้ทำความดีเพราะว่าเราต้องการ การอวยพรหรือว่าเราต้องการที่ให้พระเจ้าเนี่ยอวยพรเรามากๆเราไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น แต่ที่เราทำเพราะมันเป็นธรรมชาติของเราเอง เราทำดีหรือว่าเราช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่เพราะว่าเราพยายามทำให้ พระเจ้าเนี่ยพอใจเราแล้วก็อวยพรเราไม่ใช่แต่ที่เราทำเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเราเองที่เป็นพระเจ้าแห่งความดีเนี่ยอยู่ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะให้อภัยกับใครสักคนหนึ่งมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคริสเตียนที่ใช้ชีวิตอยู่กับพระเจ้าแล้วก็ตั้งพระเจ้าไว้ในชีวิตของตัวเองมันเป็นเรื่องง่ายมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรามันเป็นเรื่องยากในการที่เราจะให้อภัยกับคนที่ทำร้ายเราคนที่ว่าเราคนที่ใส่ร้ายเราคนที่นินทาเรา หรือว่าคนที่ข่มเหงเรามันยากมากๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราแล้วตั้งพระเจ้าไว้ในข้างหน้าในชีวิตของเรามันเป็นเรื่องง่ายมากที่เราจะให้อภัยเขา เพราะเรารักเขาไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าเขาดีกับเราแต่เรารักเขาเพราะว่าเขาก็เป็นพี่น้องของเราเพราะเขาก็ถูกสร้างจากพระเจ้าเพราะเราเป็นความรักเราก็เลยรักเขาได้นะก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งน้ำก็ถามกับตัวเราเองนะคะว่า เอ๊ะน้ำเนี่ยเป็นยังไงกับชีวิตของตัวเอง นะคะ ก็เลยทำให้ชีวิตของน้ำเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น้ำก็ได้พิสูจน์กับพระเจ้าว่าน้ำเนี่ยยึดอะไรไว้กับชีวิตของตัวเองระหว่างเงินกับระหว่างพระเจ้า สุดท้ายแล้วน้ำก็ตอบกับตัวเองได้อย่างชัดเจนว่าชีวิตของน้ำนะคะน้ำให้พระเจ้าเครื่องไป น้ำให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของน้ำ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่น้ำรู้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราวางใจกับเงินเนี่ยเรามีความทุกข์มากเรามีความกังวลกระวายมากเราจะมีความกลัวมากแล้วเราก็จะไม่มีสันติสุขเพราะว่าเมื่อเงินไม่มีเราก็กลัวเมื่อเงินหายไปเราก็มีความกลัวเมื่อเรามีเงินเยอะก็กลัวว่ามีคนจะมาเอาหรือเปล่ามันมีแต่ความกลัวที่อยู่ในตรงนั้นนะคะเงินเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเป็นสิ่งที่ดีเมื่อเรามีมุมมองที่ชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่ถ้าเราไม่มีมุมมองที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินก็จะกลับมาทำร้ายตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพี่น้องคริสเตียนเรานะคะความรักของเราแล้วก็ เมื่อเราให้พระเจ้าวางไว้กับชีวิตของเราจะไม่มีคำว่าล้มเหลวอันนี้สิ่งที่พระเจ้าบอกไว้นะคะ ข้อต่อไปนะคะที่น้ำอยากจะหนุนใจกับเราในวันนี้สุดท้ายเลยว่าพระเจ้าเนี่ยทำไมเราถึงมีทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจริงๆหรือเปล่านะให้เราดูใน2โครินธ์บทที่9ข้อที่8นะคะว่า พระเจ้านะคะพระเจ้าประทานให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างไม่เพียงแค่ว่าให้พอเพียงกับตัวเองแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้านะคะให้มากเกินกว่าเพื่อให้เราทำกันดี เพื่อให้เราเนี่ยสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ไม่ใช่แค่ตัวเราที่พอแต่พระเจ้าบอกว่าเพื่อเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้นะ เรานะคะบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่ามันพอดีกับเราแต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการแค่ให้เราพอดีแต่พระเจ้าต้องการให้เราเหลือล้นเพื่อที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ เรามาดูใน2โครินธ์บทที่9ข้อที่8ด้วยกันนะคะ2โครินธ์บทที่9ข้อที่8เมื่อเราเจอแล้วนะคะ อ่านด้วยกันนะคะ และพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้น เพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอ ท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วยเอเมนขอบคุณพระเจ้าตรงนี้นะคะพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเนี่ยใครเป็นคนที่ประทานความมั่งคั่งให้กับเราใครที่ประทานสันติสุขมาให้กับเราใครที่ประทานสันติปัญญามาให้กับเราใครคือคนที่ประทานความสามารถให้กับเรา เราไม่สามารถบอกได้ว่ามาจากพ่อกับแม่หรือว่ามาจากตัวเราเองเราไม่สามารถพูดได้แต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา เพื่อให้เราทำกันดีนะเรื่องนี้เราก็พูดอยู่เสมอนะคะว่าการดีของคริสเตียนคืออะไรนะการดีของคริสเตียนก็คือการที่เรานำข่าวประเสริฐไปให้กับพี่น้องหรือว่าคนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าการดีที่พระเจ้าพูดถึงก็คืออะไรคะการที่เรานำวิญญาณก็คือการที่เราประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อให้เราทุกคนได้รับความรอดให้ไกลไปจนถึงที่สุดไปแผ่นดินโลกนั้นหมายถึงว่าทุกที่ที่เราไป เราก็จะพูดถึงแต่เรื่องที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อให้เรานั้นได้รับความรอดและให้เรานั้นมีชีวิต แล้วให้เรานั้นได้กลับมาอยู่กับพระเจ้า นี่คือสิ่งหนึ่งที่คริสเตียนทำนะคะเพื่อที่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเราทำสิ่งนี้ได้ พระเจ้าก็ได้ทรงประทานมาให้กับเราทุกอย่างที่เราจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเรา ไม่มีอะไรที่เราขาด แล้วไม่มีอะไรที่เรามีความจำเป็นมากไป ที่เราแบบไม่มีอะไรที่พระเจ้าเนี่ยประทานแล้ว มันรู้สึกว่าขาด เพราะพระเจ้าบอกว่าทุกสิ่งที่เราจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยพระเจ้าให้เราเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรที่เราขาด เหลือแค่อย่างเดียวก็คือเราต้องใช้ค่ะใช้ในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ใช้สติปัญญาที่พระเจ้าให้กับเรา ใช้ความสามารถของเราในการที่เราทำงานของพระเจ้า ก็คืออะไรคะเพียงแค่เราลุกขึ้นมาเป็นพยาน เพียงแค่เราลุกขึ้นมาที่จะพูดถึงในสิ่งที่พระเจ้าทำกับเราว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรายังไง เมื่อเราเชื่อพระเจ้า เหมือนวันนี้เองที่คุณซ้อยนะคะ ขึ้นมาเป็นพยานนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือกำลังทำการดี ในอาณาจักรของพระเจ้าก็คือกำลังขยายแผ่นดินของพระเจ้าอยู่นะเราไม่รู้ว่าใครเนี่ย คือเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคนที่เข้ามาฟังเราแล้วเนี่ยเขาจะได้รับอะไรเราพูดไม่ได้ แต่ที่แน่ๆพระเจ้านะคะจะทำหน้าที่ในการที่ให้เขามีความเข้าใจเองนะเพราะฉะนั้นอย่าอายค่ะพี่น้องค่ะในการที่เราจะเป็นพยานให้กับใครอย่าอายในการที่เราจะพูดถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา อย่าอายในการที่เราจะบอกว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์เจ้า อย่าอายที่เราจะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า แต่ให้เราจงกล้าหาญที่จะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ให้เรากล้าหาญในการที่จะพูดถึงความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา ให้เรามีความกล้าหาญในการที่เราจะสำแดงความรักของพระเจ้าไปให้กับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างในชีวิตของเรานะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้น้ำก็อยากจะหนุนใจให้กับพี่น้องเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อที่ว่าพี่น้องแต่ละคนเองก็สามารถไปใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองในความรักของพระเจ้าได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่วันนี้น้ำก็เลยอยากจะถามกับพี่น้องเราแต่ละคนในสุดท้ายนะคะว่า แรงปรารถนาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราเอาอะไรไว้เป็นที่ตั้งในชีวิตของเรา ลองกลับไปถามตัวเราเองนะคะเมื่อเราให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งชีวิตของเรานะคะไม่มีคำว่าล้มเหลวหรือว่าล้มละลาย มีแต่คำว่าก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบน แล้วก็เจริญรุ่งเรืองอยู่เสมอนะโอเค เพราะฉะนั้นนะคะเรามาร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันสำหรับวันนี้ด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้เอง ที่พระองค์นั้นได้ทรงให้เรานั้นได้เข้าใจถึงความรักของพระองค์ และได้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา ข้าแต่พระองค์เจ้าค่ะ เรารู้ว่าชีวิตของเราที่มีในวันนี้ ไม่ใช่เป็นชีวิตที่บังเอิญ หรือว่าไม่ใช่เป็นชีวิตที่ไร้สาระ แต่เรารู้ว่าชีวิตปัจจุบันใน ตอนนี้เป็นชีวิตที่เราได้มาจากพระเจ้า ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้ทรงซื้อเราไว้ด้วยชีวิตของพระเยซู เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเอง เรารู้ว่าไม่ได้อยู่เปล่าประโยชน์ แล้วเราไม่ได้อยู่เพื่อตัวของเราเอง แต่เราอยู่เพื่อพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรา ข้าแต่พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานความรัก และสติปัญญา ความมั่งคั่ง และก็พระพรทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับเรา เพื่อให้เรานั้นสามารถทำการดีในการที่ประกาศข่าวประเสริฐไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก จนกว่าพระเยซูคริสต์เจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรามีความหวังและเราก็มีความชื่นชมยินดีในทุกๆวัน เรามีสันติสุขที่มาจากพระเจ้า เรารู้ว่าสันติสุขนี้ไม่มีใครขโมยจากเราไปได้พระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์ ไม่ว่าอะไรก็ตาม สันติสุขนี้จะไม่มีวันหายไปจากเรา เพราะสันติสุขนี้เป็นสันติสุขที่เราได้รับมาจากพระเจ้า และพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ประทานมาให้กับเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องของเราทุกๆคนเองที่อยู่ทั่วโลกพระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขามีความกล้าหาญที่มาจากพระเจ้า เขามีการยืนหยัดที่มาจากพระเจ้า ในการที่จะนำความรอดในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นไปจนถึงที่สุดในชีวิตที่เขาอยู่ในร่างกายนี้พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงรักเราอย่างมากมาย ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงดูแลและก็ทรงปกป้อง และพระองค์นั้นทรงให้ ความกล้าหาญกับเราในทุกวันพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้น ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือล้นในการชีวิตประจำวันของเราเอง ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ และในช่วงเวลาต่อไปนี้พระองค์เจ้าค่ะ ที่เรานั้นจะทำกิจกรรมต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการถวายทรัพย์ของพี่น้องของเราเองในการที่ถวายสิบล้นในการที่ถวายหุ้นส่วน ไม่ว่าส่วนไหนก็ตามพระองค์นั้นทรงให้เราแต่ละคนนั้นมีความสามารถและก็มีกำลังที่มาจากพระเจ้าในการที่จะทำหน้าที่แต่ละอย่างที่ได้รับมาจากพระเจ้า ด้วยความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้า
เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ